ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังยังคงอยู่ด้วยกันกับผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนั้นผมก็มีเรื่องราวของวันที่เรียกว่าเป็นวันสำคัญนะครับในเดือนกันยายนซึ่งในวันนี้นั้นมีนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับถึง2วันด้วยกันทีเดียวนะครับสำหรับวันแรกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของวันสันติภาพสากลหรือว่าวันสันติภาพโลกครับคุณผู้ฟังสันติภาพนั้นหมายถึงสภาวะแห่งความสันติความสงบสุขไม่มีสงครามไร้การกระทำอันรุนแรงนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินและความมั่นคงเมื่อประชาคมโลกเนี่ยต่างเห็นความสำคัญของสันติภาพนะครับจึงนำไปสู่การกำหนดวันสันติภาพโลกครับซึ่งในวันนี้นั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังครับวันสันติภาพโลกนะครับหรือว่า World Peace Day ครับหรือที่เรียกกันว่า International Day of Peace เนี่ยนะครับตรงกับวันที่ 21 กันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันที่ต้องการให้คนทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงการงดใช้ความรุนแรงทั้งต่อมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อมเนื่องจากประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมาครับเกิดสงครามความรุนแรงนำไปสู่ความสูญเสียนับครั้งไม่ถ้วนนะครับแม้แต่ปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นทั่วโลกตั้งแต่ปัญหาระดับครอบครัวไปจนถึงระหว่างประเทศนะครับการใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆร่วมกันเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นหนทางที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นบนโลกนะครับวันสันติภาพสากลนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับใช้คำว่า International Day of Peace หรือว่า World Peace Day เนี่ย ซึ่งก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าตรงกับวันที่ 21 กันยายนของทุกปีครับจัดขึ้นเพื่ออุทิศแก่สันติภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการปราศจากสงครามบ้างก็ถือเป็นโอกาสพิเศษสำหรับการหยุดยิงชั่วคราวในพื้นที่ที่ยังมีการสู้รบกันอยู่นะครับมีการเฉลิมฉลองวันสันติภาพสากลในบรรดาชาติกลุ่มการเมืองกลุ่มทางทหารและก็ประชาชนทั้งหลายวันสันติภาพสากลเนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2524 นะครับซึ่งในการเริ่มวันดังกล่าวเนี่ยมีการเคาะระฆังสันติภาพนะครับที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการะฆังใบนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังถูกหล่อขึ้นมาจากเหรียญที่รับบริจาคมาจากเด็กทั่วโลกนะครับซึ่งมันถือเป็นของขวัญโดยสมาคมสหประชาชาติแห่งญี่ปุ่นและก็ถูกกล่าวถึงนะครับว่าเป็นเครื่องเตือนใจมนุษย์นะครับถึงมูลค่าแห่งสงครามมีข้อความว่าสันติภาพโลกเบ็ดเสร็จจงเจริญจารึกนะครับอยู่ข้างในของระฆังใบนี้ด้วยนะครับสำหรับที่มาของวันสันติภาพโลกเนี่ยนะครับมีประวัติเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ฟังไปติดตามกันนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับวันสันติภาพโลกจะตรงกับทุกวันอังคารที่ 3 ของเดือนกันยายน เริ่มประกาศใช้เป็นครั้งแรกนะครับโดยคณะกรรมการสหประชาชาตินะครับเมื่อปีคริสตศักราช 1981 ซึ่งการกำหนดให้มีวันสันติภาพในครั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อให้ทั่วโลกได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับสันติภาพนะครับอันหมายถึงภาวะสันติสงบสุข ต่อมาในปีคริสตศักราช 2001 หรือว่า 2001 เนี่ยนะครับสหประชาชาติมีมติใหม่อีกครั้งนะครับโดยกำหนดให้วันสันติภาพโลกตรงกับวันที่ 21 กันยายนของทุกปีครับถือเป็นวันสันติภาพสากลของโลกนะครับที่ต้องยุติการสู้รบลดใช้ความรุนแรงนะครับรวมถึงหยุดสู้รบในสงครามเนี่ยตลอดทั้งวัน นับจากนั้นเป็นต้นมานะครับวาระเรื่องสันติภาพก็กลายเป็นสิ่งที่ประเทศสมาชิกสหประชาชาติเนี่ยนะครับจะต้องร่วมกันรณรงค์แล้วก็ร่วมมือกันส่งเสริมสันติภาพทั่วโลกยุติความรุนแรงครับไม่เพียงแต่ในสงครามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงหยุดการกระทำความรุนแรงต่อเด็กและผู้หญิงนะครับเพื่อนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมสันติภาพให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาคมโลกนะครับซึ่งจุดมุ่งหมายนะครับ6ข้อของวันสันติภาพโลกก็คือ 1 เคารพต่อชีวิตและศักดิ์ศรีของแต่ละบุคคลนะครับโดยไม่ลำเอียงแบ่งชนชั้นวรรณะ 2. ไม่ใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบโดยเฉพาะต่อเยาวชนครับ 3. ร่วมสร้างสังคมแบ่งปันอย่างมีน้ำใจเพื่อลดการแบ่งแยกการกดขี่ทางการเมืองและเศรษฐกิจ 4. เคารพเสรีภาพในการแสดงออกและยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรม 5. ดำเนินชีวิตอย่างรับผิดชอบและเคารพต่อทุกชีวิตในโลกนะครับเพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาติและ6เนี่ยก็คือสร้างความสมานฉันท์เคารพต่อหลักการประชาธิปไตยให้โอกาสทุกฝ่ายมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือนกพิราบครับนกพิราบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพคุณผู้ฟังครับนกพิราบคาบกิ่งมะกอกครับถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของวันสันติภาพสากลก็สื่อถึงสันติภาพแล้วก็ความสงบสุขตามความเชื่อที่ว่านกพิราบเปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ของพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับอีกทั้งยังเป็นตัวแทนของพระเจ้าอีกด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับในเดือนกันยายนนี้นั่นก็คือวันสันติภาพโลกหรือว่าวันสันติภาพสากลนะครับในส่วนของประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะครับในเดือนกันยายนนี้ก็มีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับนั่นก็คือวันที่ 24 กันยายนวันมหิดลนั่นเองนะครับซึ่งวันมหิดลนั้นตรงกับวันที่ 24 กันยายนของทุกปีครับอันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทยนะครับซึ่งสวรรคตเมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 นั่นเองนะครับ ซึ่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2434 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 ซึ่งมีพระชนมายุ 38 พรรษา ทรงเป็นต้นราชสกุลมหิดลณอยุธยานะครับ เมื่อครั้งยังดำรงพระชนชีพอยู่นั้น ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยอย่างไพศาลนะครับ โดยเฉพาะในด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ทรงอุทิศกำลังพระวรกายและพระหฤทัยนะครับ ตลอดจนทรัพย์สินส่วนพระองค์ เพื่อการแพทย์อย่างมากมายนะครับ ทรงเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ ทรงช่วยเหลือในการขยายกิจการของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ พระราชทานเงินสร้างตึกคนไข้ พระราชทานทุนส่งนักเรียนแพทย์และนักเรียนพยาบาลไปศึกษาต่อในต่างประเทศ เป็นผลให้กิจการแพทย์และสาธารณสุขของไทยนั้นเจริญก้าวหน้านะครับ บรรดาผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้พร้อมใจการถวายพระราชสมัญญานะครับว่าพระบิดาแห่งการแพทย์ไทย และเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2535 ซึ่งก็เป็นวันครบ 100 ปี วันพระราชสมภพนะครับ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกเนี่ยได้ประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุข และต่อมาครับเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2555 เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพครบ 120 ปี กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ถวายพระราชสมัญญานะครับว่าพระบิดาแห่งการอุดมศึกษาไทยนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับในปีพุทธศักราช 2493 หรือ 21 ปีหลังจากที่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่วงคตนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลบรรดาศิษย์เก่าศิริราชผู้ที่ได้รับทุนของพระองค์เนี่ยไปศึกษาณต่างประเทศรวมไปถึงผู้ที่เคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณในประการอื่นๆตลอดจนประชาชนทั่วไปนั้นได้ร่วมใจกันสร้างพระราชานุสาวรีย์ขึ้นโดยประดิษฐานไว้ณใจกลางโรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความกตัญญูกตเวทีด้วยสำนึกในพระเมตตาคุณของพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจแก่วงการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับได้มอบให้กรมศิลปากรนั้นเป็นผู้ดำเนินการสร้างโดยมีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับเป็นผู้ควบคุมงานซึ่งพระราชานุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยนะครับได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2517 และอีกครั้งนะครับในปีพุทธศักราช 2525 นะครับซึ่งเป็นการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่โดยสร้างรากฐานและบริเวณโดยรอบทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ถาวรสง่างามและสมพระเกียรติยิ่งขึ้นนะครับดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นั่นเองเมื่อครั้งพระราชานุสาวรีย์สร้างเสร็จนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั้นได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระดำเนินในพิธีเปิดพระราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2493 หลังจากนั้น 1 ปีครับในวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2494 สโมสรนักศึกษาแพทย์ศิริราชและนักศึกษาพยาบาลนะครับโดยการนำของนายบุญเริ่มสิงหเนตรนายกสโมสรนักศึกษาแพทย์และนางสาวชายันปรักกมกุลหัวหน้านักศึกษาพยาบาลได้นำนักศึกษาแพทย์และก็นักศึกษาพยาบาลเนี่ยตั้งแถวตามถนนจักรพงษ์นะครับหน้าพระบรมรูปนะครับจากนั้นหัวหน้านักศึกษาวางพวงมาลาแล้วผู้แทนนักศึกษาอ่านฉันทูลกระหม่อมสดุดีอาศิรวาทซึ่งประพันธ์โดยนายภูเก็ตวาจานนท์หลังจากนั้นศาสตราจารย์นายแพทย์สุดแสงวิเชียรและศาสตราจารย์นายแพทย์เติมบุญนาคนะครับวางพวงมาลาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยได้ขนานนามวันสำคัญนี้นะครับว่าวันมหิดลครับเพื่อเป็นการถวายสักการะและน้อมรำลึกต่อพระองค์ท่านนะครับนับตั้งแต่ปี 2494 เป็นต้นมาทุกวันที่ 24 กันยายนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระบรมวงศานุวงศ์นะครับเสด็จพระราชดำเนินทรงวางพวงมาลาณพระราชานุสาวรีย์ภายในโรงพยาบาลศิริราชนะครับมีพิธีวางพวงมาลาถวายพระบังคมรูปพร้อมทั้งอ่านคำสดุดีพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เนี่ยเป็นประจำทุกปี ต่อมานะครับในปีพุทธศักราช 2503 นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์กสารจาติกวณิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชในขณะนั้นเนี่ยมีดำริให้จัดทำของที่ระลึกขึ้นนะครับเพื่อมอบเป็นสิ่งตอบแทนแก่ผู้บริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลเป็นรูปธงสามเหลี่ยมครับทำจากผ้าต่วนสีขาวพิมพ์ภาพพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมราชชนกนะครับล้อมรอบด้วยอักษรข้อความที่ระลึกวันมหิดลวันที่ 24 กันยายนอยู่ส่วนบนและข้อความโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยอยู่ส่วนล่างนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเขียวครับสำหรับผู้บริจาคตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปและแถบริบบิ้นสีต่างๆนะครับพิมพ์ภาพอยู่ซ้ายมือนะครับและข้อความเป็นแนวตรงเรียงแถวเนี่ย3บรรทัดอยู่ขวามือเช่นเดียวกับบนผืนธงครับสำหรับผู้บริจาคตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยมอบหมายให้สโมสรนักศึกษาแพทย์จัดสรรแก่หน่วยนักศึกษาแพทย์และนักเรียนพยาบาลที่อาสาออกรับเงินบริจาคในวันที่ 24 กันยายนเพียงวันเดียวแต่ก็ได้รับบริจาคในปีนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังเป็นจำนวนเงินถึง 69,758 บาท 45 สตางค์นะครับในปีถัดมาครับในปีพุทธศักราช 2504 นะครับมีการผลิตธงเนี่ยเพิ่มเป็น 3 ขนาดโดยจะมอบธงขนาดใหญ่ให้แก่ผู้บริจาคตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปพร้อมทั้งเพิ่มธงสีเขียวพิมพ์ภาพและข้อความด้วยสีขาวอีกลักษณะหนึ่งด้วยนะครับจากนั้นในปีพุทธศักราช 2509 นะครับจึงเริ่มใช้สีธงตามวันในสัปดาห์ซึ่งตรงกับวันที่ 24 กันยายนโดยในปีนั้นเนี่ยตรงกับวันเสาร์จึงผลิตธงด้วยผ้าสักหลาดสีม่วงขึ้นเป็นครั้งแรกและใช้หลักการดังกล่าวนั้นมาจนถึงปัจจุบันครับนอกจากนี้เนี่ยยังเริ่มการจัดทำเสาไม้สีขาวพร้อมติดธงเพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ผู้บริจาคตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป ต่อมาภายหลังได้ยกเลิกการผลิตริบบิ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแผ่นสติ๊กเกอร์นะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีต่างๆซึ่งมีภาพและข้อความเช่นเดียวกันขึ้นทดแทนนะครับรวมถึงกลุ่มนักศึกษาแพทย์และนักเรียนพยาบาลเนี่ยได้จัดให้มีกิจกรรมออกรับบริจาคสมทบทุนศิริราชมูลนิธิในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปีนะครับจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2520 ครับธงที่ระลึกซึ่งเตรียมไว้มีไม่เพียงพอกับการมอบให้ผู้บริจาคกลุ่มอาสามหาวิทยาลัยมหิดลที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2510 ด้วยชื่อเริ่มต้นว่ากลุ่มอาสามหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์นะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยจัดทำนะครับจนมีพอเพียงกับความต้องการของผู้บริจาคในปีต่อมาครับโรงพยาบาลศิริราชจึงจัดจ้างกลุ่มอาสาให้เป็นหน่วยหลักในการผลิตธงที่ระลึกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับปัจจุบันนะครับนอกจากนักศึกษาคณะแพทย์นะครับแล้วก็นักเรียนพยาบาลศิริราชแล้วเนี่ยยังประกอบไปด้วยคณะนักศึกษาแพทย์และพยาบาลจากทุกมหาวิทยาลัยจะจัดกิจกรรมออกหน่วยรับบริจาคนำเงินเข้าสมทบทุนศิริราชมูลนิธิที่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2512 นะครับโดยเมื่อบริจาคตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนั้นก็จะได้รับธงที่ระลึกวันมหิดลขนาดใหญ่เมื่อบริจาคตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับธงที่ระลึกวันมหิดลพร้อมเสาธงและเมื่อบริจาคตั้งแต่ 20 บาทก็จะได้รับธงที่ระลึกวันมหิดลและเมื่อบริจาคสมทบทุนก็จะได้รับสติกเกอร์ที่ระลึกวันมหิดลด้วยนะครับ สำหรับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับทรงพระนามเดิมว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสมภพแต่สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้านะครับเป็นต้นราชสกุลมหิดลซึ่งเป็นราชสกุลที่ปกครองประเทศไทยอยู่ในปัจจุบันครับเนื่องจากเป็นสมเด็จพระบรมราชชนกในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเป็นสมเด็จพระบรมอัยกาธิบดีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับมีพระโสธรเชษฐาและโสธรเชษฐภคินีที่ประสูติร่วมพระราชมารดา7พระองค์มีพระคุณูปการแก่กิจการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทยนะครับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยคุ้นเคยกับพระนามว่ากรมหลวงสงขลานครินทร์หรือสมเด็จพระราชบิดานะครับและบางครั้งก็ปรากฏพระนามเจ้าฟ้าทหารเรือและพระประทีปแห่งการอนุรักษ์สัตว์น้ำของไทยนะครับส่วนชาวต่างประเทศนั้นเรียกพระนามว่าเจ้าฟ้ามหิดลนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับในส่วนของวันที่ 24 กันยายนวันมหิดลนะครับซึ่งในช่วงนี้ผมก็มีในเรื่องราวของสกู๊ปพิเศษนะครับของวันมหิดลมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันด้วยครับ
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 69 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่ 7 ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันศุกร์ขึ้น3ค่ำเดือนยี่ปีเถาะ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2434 ในเบื้องต้นทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวัง พร้อมๆกับพระเชษฐาและพระอนุชารุ่นราวคราวเดียวกัน ต่อมาเสด็จประทับที่พระราชวังดุสิต ในช่วงนี้ทรงสนพระทัยในวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น และในเวลาเดียวกันก็ได้ทรงเข้าเป็นนักเรียนพิเศษในโรงเรียนนายร้อยทหารบก จวบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2446 พระชนมายุได้ 12 พรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีโสกัน และพระราชทานพระสุพรรณบัตร เฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช นเรศวรมหาราชาธิบดินทร์ จุฬาลงกรณ์นินทรวรางกูล สมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ ขัตติยวโรพโตสุชาติ คุณสังกาศเกียรติประกิต ลักษณะวิจิตรพิสิทธบุรุษ ชนุตมรัตนพัฒนศักดิ์ อัครวรราชกุมาร กรมขุนสงขลานครินทร์ หลังจากพิธีโสกันได้1 ปี ทรงบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อทรงบรรพชาแล้ว ได้เสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงลาสิกขาบทเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2447 ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2449 ทรงเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแฮโรประเทศอังกฤษเป็นเวลาปีครึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช 2450 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมราชชนก ย้ายไปศึกษาวิชาการทหารบก ที่โรงเรียนนายร้อยชั้นต้นเมืองปอสดัม ประเทศเยอรมนี เป็นเวลา2 ปี เมื่อทรงเรียนจบหลักสูตรแล้ว เสด็จเข้าโรงเรียนนายร้อยชั้นสูง ที่โกลสลิสเตอร์เฟลเด ในปีพุทธศักราช 2454 สมเด็จพระบรมราชชนก ทรงเปลี่ยนไปศึกษาวิชาการทหารเรือตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือตรีแห่งราชนาวีไทย จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงได้รับยศนายเรือตรีเช่นกัน จากพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ในเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2454 ทรงเข้าเป็นนักเรียนในเรือตรีที่มีอายุน้อยที่สุดแห่งจักรพรรดินาวีเยอรมัน เมื่อเสด็จกลับถึงยังประเทศไทย ทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือ ประจำการอยู่ในกองบังคับการและกรมวิชาการตามลำดับเป็นเวลาปีเศษ ในพุทธศักราช 2459 จึงได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาเตรียมแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา เป็นเวลา1 ปี แล้วทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่ Harvard Medical School เมืองบอสตัน อีก2 ปี ทรงสำเร็จปรีคลินิกในพุทธศักราช 2462 จากนั้นทรงเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาสาธารณสุขที่ School for Health Officer ซึ่งเป็นสถาบันร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน MIT ในพุทธศักราช 2463 เสด็จกลับประเทศไทย เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และระหว่างที่ทรงเสด็จกลับประเทศไทยในครั้งนี้ ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางสาวสังวาลย์ตลพัฒน์หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ วังสระประทุม เมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2463 เป็นเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนก ทรงตั้งพระทัยที่จะช่วยเหลือปรับปรุงกิจการแพทย์และพยาบาล โดยพระองค์ได้พระราชทานทุนแก่นักเรียนแพทย์2 ทุน และทูลขอให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชชนนี พระราชทานทุนแก่นักศึกษาพยาบาล ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านการพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาด้วย สมเด็จพระบรมราชชนกทรงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำบ้านได้เพียง3 สัปดาห์ ก็ต้องเสด็จกลับกรุงเทพเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช ก่อนเสด็จกลับเชียงใหม่ พระองค์มีพระอาการประชวร ทรงพระประชวรอยู่นาน4 เดือน จึงสิ้นพระชนม์ด้วยโรคฝีบิดในตับหรือตับอักเสบ เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 ณ วังสระปทุม รวมพระชนมายุ 37 ปี 8 เดือน 23 วัน ท่ามกลางความเศร้าโศกของประชาชนชาวไทยทั้งมวล ตลอดระยะเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ด้วยการส่งแพทย์และพยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ การสร้างอาคารเรียนและหอผู้ป่วยเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎรที่ป่วยไข้ รวมทั้งทรงเป็นองค์ผู้แทนรัฐบาลไทย ในการเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้มาช่วยเหลือปรับปรุงการแพทย์ของไทย เป็นการวางรากฐานให้การแพทย์ของไทยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศจวบถึงปัจจุบัน จนพระองค์ได้รับการถวายพระสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและสาธารณสุขของไทย
ก็เป็นเรื่องราวของวันสำคัญทั้ง2วันนะครับทั้งวันสันติภาพโลกนะครับหรือว่าวันสันติภาพสากลและวันมหิดลนะครับวันสำคัญในเดือนกันยายนสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน